นิทานเรื่อง เจ้ากบผู้ฝันอยากเป็นมังกร ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เสียงฝนโปรยปรายลงบนบึงใหญ่กลางป่า เสียงกบร้องระงม อบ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  ในบึงนั้นมีเจ้ากบตัวเล็กชื่อโจ๊ก อาศัยอยู่กับแม่กบ มันชอบมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ในคืนที่ฝนซา แล้วเห็นมังกรบนก้อนเมฆ แม่จำวันดึง โจ๊กจะเป็นมังกรให้ได้ แม่กบหัวเราะเบาๆ ลูกเอ๋ย กบก็มีค่าของกบ อย่าฝันไกลจนลืมดินนะลูก แต่โจกไม่ฟัง เขาเชื่อว่า ใครๆก็ต้องเริ่มจากความฝัน โจ๊กเล่าเรื่องฝันของตนให้เพื่อนกบฟัง แต่ทุกตัวหัวเราะ มังกรเหรอ ฮ่าฮ่า เจ้ากบตัวเท่าฝ่ามือจะบินได้ยังไง แต่มีเพียงลูกเต่าแก่ ชื่อฉมัง ที่พูดช้าๆว่า ถ้าเจ้ากล้าเดินไกลกว่าบึงนี้ บางทีเจ้าจะพบคำตอบ คืนนั้นโจ๊กมองพระจันทร์แล้วตัดสินใจ พรุ่งนี้ข้าจะออกเดินทาง เช้าตรู่โจ๊กออกเดินทาง ข้ามทุ่ง ข้ามลำธาร เขาพบแมลงปอ พูดคุย เจ้าจะไปไหน เจ้ากบ ข้าจะเป็นมังกร แมลงปอบินวนรอบหัว ฝันใหญ่ดีนี่ แต่ก่อนจะบินได้ เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะกระโดดให้สูงก่อนมะ คำพูดนั้นติดอยู่ในใจโจ๊ก เขาเริ่มฝึกกระโดดทุกวันจนตัวแข็งแรงขึ้น ระหว่างทางเกิดพายุใหญ่ โจ๊กเกือบถูกน้ำพัดไป แต่ได้น้ำใจดีมาช่วยไว้ ถามว่าทำไมไม่กลับบึงไปอยู่ที่ปลอดภัยล่ะ ข้าอยากเป็นมังกร งูหัวเราะ มังกรก็เริ่มจากตัวเล็กๆเหมือนบ้านแหละ แต่กว่าจะบินได้ต้องผ่านการลอกคราบหลายครั้ง งูนั้นจึงสอนให้โจ๊กลอกใจ ทิ้งความกลัว ทิ้งคำล้อเลียน แล้วมุ่งมั่นต่อไป โจ๊กมาถึงหมู่บ้านมนุษย์ เห็นเด็กๆจับกบเล่น บางตัวถูกโยน บางตัวถูกลืมไว้ในถังน้ำ โจ๊กหลบอยู่หลังโอ่ง เห็นภาพเหล่านั้นแล้วใจสั่น เขาเริ่มเข้าใจว่ากบในสายตามนุษย์นั้นต่ำต้อยแค่ไหน แต่นั่นไม่ทำให้เขาเศร้า กลับยิ่งอยากพิสูจน์ว่า กบก็ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อเดินทางต่อถึงตีนเขาเมฆ เขาพบพญามังกรหินที่เฝ้าถ้ำใหญ่ มังกรถามเสียงทุ้ม เจ้าตัวจิ๋ว เจ้ากล้ามาทำอะไรที่นี่ ข้ามาเรียนรู้วิธีเป็นมังกร มังกรหัวเราะก้อง งั้นเจ้าต้องผ่านสามบททดสอบแห่งมังกร โจ๊กต้องกระโดดลงในสายน้ำวนกลางผาที่ไม่มีใครเคยรอดออกมา เขาสั่นกลัว แต่เมื่อคิดถึงแม่ คิดถึงคำของงู เขาก็กระโดด น้ำพัดแรงจนแทบหมดแรง แต่เขาใช้ใจที่ไม่ยอมแพ้ว่ายจนถึงฝั่งได้ มังกรหินยิ้ม เจ้ามีหัวใจแห่งนักสู้แล้ว มังกรพาเขาขึ้นยอดเขา ลมแรงพัดกระหน่ำ เจ้าต้องฟังเสียงลม แล้วหาความจริงในนั้น โจ๊กหลับตา ฟังเสียงลมพัดผ่านหิน ผ่านใบไม้ แล้วได้ยินเสียงในใจ ทุกสิ่งเคลื่อนไหว แต่ไม่ต้องหนีลม เพียงโอบรับมัน เขาเข้าใจ มังกรไม่ต่อต้านลม แต่ใช้มันบิน มังกรจุดเปลวไฟกลาง เจ้าต้องเข้าไปในไฟเพื่อค้นหาตัวตนแท้จริง โจ๊กกลั้นใจ กระโดดเข้าไป เปลวไฟร้อนแรง แต่ไม่เผาร่างของเขา มันเผาเพียงความกลัวและความหลง เมื่อเขาออกมา ตัวเขาไม่เปลี่ยนรูปร่าง แต่สายตากลับเปล่งแสงแห่งปัญญา
มังกรหินกล่าว เจ้ามีปีกแล้ว แม้มองไม่เห็น แต่หัวใจเจ้าบินได้ โจก้มลง มองเงาตัวเองในน้ำ ปีกมังกรสะท้อนอยู่ในนั้น เขายิ้มทั้งน้ำตา ข้ารู้แล้ว การเป็นมังกรไม่ใช่ร่างกาย แต่คือหัวใจที่ไม่หยุดเติบโต โจ๊กเดินทางกลับบึง หลังหลายเดือนผ่าน เพื่อนๆเห็นเขาแล้วตกใจ เจ้ากลับมาได้ยังไง โจ๊กเพียงยิ้ม ไม่อวด ไม่พูดถึงการทดสอบใดๆ แต่ทุกครั้งที่เขากระโดด เสียงลมจะพัดเป็นรูปมังกรเหนือผืนน้ำ คืนหนึ่ง เด็กๆมาที่บึงอีกครั้ง จะจับกบเล่น แต่พวกเขาเห็นเงามังกรสะท้อนเหนือบึง จึงตกใจและวิ่งหนี ตั้งแต่นั้น บึงแห่งนั้นถูกเรียกว่า บึงมังกรน้อย แม่กบแก่ลงมาก โจ๊กนั่งข้างๆแม่ ยิ้ม ลูกโตแล้วสินะ เจ้ากลับมาเป็นมังกรจริง
ไม่หรอกแม่ ข้าแค่เป็นกบที่ไม่ยอมกลัวฝันอีกต่อไป แสงแรกของวันส่องลงบึง เสียงกบร้องพร้อมกัน โจ๊กมองเห็นลูกกบตัวเล็กๆ กระโดดอย่างมุ่งมั่น เขายิ้ม ถ้าใจเรามีปีก ทุกที่คือท้องฟ้า กาลเวลาผ่านไป บึงนั้นกลายเป็นตำนาน ผู้เฒ่ามักเล่าให้เด็กฟังในคืนฝนตก ว่าครั้งหนึ่งเคยมีกบตัวหนึ่ง ที่กล้าฝันจะเป็นมังกร และในใจของทุกคน มังกรตัวนั้นยังบินอยู่จนทุกวันนี้ แง่คิดของเรื่อง ความยิ่งใหญ่ไม่อยู่ที่รูปร่างหรือกำเนิด แต่อยู่ที่หัวใจที่กล้าฝันและไม่ยอมแพ้ต่อการเติบโต